สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะพี่อูทำการตัดไม้พวกนี้ค่ะ แล้วเดี๋ยวพี่อูนะคะก็จะเอามาแช่ในอันนี้เป็นน้ำอมฤตนะคะ น้ำอมฤตนี่สูตรก็คือมีเอิร์ทรูทนะคะ แล้วก็ HB หนึ่งศูนย์หนึ่ง แล้วก็ตัวซันโทนิกนะคะสามตัวนี้นะคะพี่อูก็เตรียมน้ำเป็นแบบนี้แล้วสีมันจะออกแบบนี้นะคะ แล้วพี่อูก็จะเอาไม้ที่พี่อูตัดชำนะคะ เนี่ยค่ะ แช่ลงไป แช่ลงไปเลยให้ดูดน้ำอย่างนี้นะคะ วันนี้เราตัดหลายต้นมากเลยค่ะ นี่ตัดอันนี้ด้วยเลดแอนเดอร์สันด้วยนะคะ พี่อูแช่ไปหมดเลย ให้มันดูดน้ำอมฤตไปก่อนนะคะ แล้วก็มีตัดกุ้งด้วย นี่แล้วก็ตัดนี้ด้วยค่ะ อัลโบนี่นะคะ ให้รากให้ให้มันดูดน้ำไปก่อนพี่อูกะว่าดูดน้ำประมาณสัก ประมาณสัก พี่อูจะไม่มีกำหนดแน่นอนนะคะ ว่าดูดเท่าไหร่ <laughs> อยู่ที่ว่าพี่อูเสร็จงานเมื่อไหร่แล้วพี่อูจะมา แต่ก็จะห้ามเกิน ห้ามเกินสิบสองชั่วโมงนะคะ เนี่ยค่ะ ส่วนมากพี่อูจะมาประมาณสักอ่าห้าชั่วโมงเนี่ยค่ะ แช่ไว้ และอันนี้เป็นกุ้งฝอยตัวนี้หายากมากเลยนะคะ กุ้งฝอยเนี่ยค่ะ เดี๋ยวพี่อูก็จะเอาทั้งหมดเนี่ยแช่ในน้ำอมฤต ให้มันดูดน้ำไปก่อน แล้วเดี๋ยวพี่อูจะมาชำมันอีกทีหนึ่งนะคะ อันนี้ก็ปล่อยให้ดูดน้ำกันไปก่อนนะคะ